อ่ะแล้วรถคันนี้เป็นรถที่เรากำลังจะส่งมอบให้กับลูกค้า
ถูกต้องค่ะ
ซึ่งแต่งเต็มแล้วนะครับแล้วชุดแต่งเนี่ยเสียเงินไหมน้องพอม
ถูกต้องค่ะ ไม่ต้องเสียสักบาทเลยค่ะ ชุดแต่ง Extreme นะคะ จะดูดุดุนะคะ ก็คือตัวนี้ลูกค้า request เลยว่าจะไม่เอาเส้นสีแดงคาดนะคะ เขาอยากได้เป็นแบบสปอร์ต
ใช่ ครับ
ดูแล้วแบบดุดันไปเลยตัวนี้คือพอมเปลี่ยนเป็นที่ครอบกระจกข้างสีดำให้เลยนะคะ
ค่ะขอ นั่นแหละมันต้องลงตัวตรงนี้
ยิ่งดูสปอร์ตมากขึ้น เพราะว่ามันก็จะมองมาเนี่ยมันจะเห็นจุดเด่นเลยคือตัว
ใช่ ครับ
หูกระจกนะคะ ก็คือเปลี่ยนให้ค่ะเป็นที่ครอบไปเลยสีดำแบบนี้
ครับผม สวัสดีครับพบกับช่อง
สวัสดีค่ะ
APP SKYACTIV แล้วก็เพจ Mazda เกษตรนวมินทร์ขายรถยนต์ออนไลน์นะครับผม Sale แอปและ
เซลพอมค่ะ
วันนี้เรามีอะไรมานำเสนอให้ท่านผู้ชมดูบ้างครับน้องพอม
ก็วันนี้นะคะพิเศษสุดๆเลยค่ะ เป็น Mazda สอง นะคะ รุ่น S Letter หรือ เอส แอล นะคะ พร้อมกับชุดแต่งทั้งหมดนี้เลยแถมให้ฟรีเลย
สุดยอด เดี๋ยวจะมีรายละเอียดและ detail ยังไงนะครับเดี๋ยวเรามาติดตามชมกันนะครับก่อนที่จะไปชม
ค่ะ
แนะนำอย่าลืมนะครับกดติดตามช่อง APP SKYACTIV แล้วก็เพจ Mazda พระนครเกษตรนวมินทร์ขายรถยนต์ออนไลน์ด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ
สนใจรถยนต์ติดต่อทัก inbox หาเราที่เพจนะครับหรือติดต่อ Sale แอปนะครับศูนย์ แปด หนึ่ง สาม เจ็ด สอง เจ็ด ศูนย์ แปด เจ็ดและน้องพอม
หรือสามารถติดต่อพร้อมได้เลยนะคะที่ ศูนย์ เก้า สองค่ะเจ็ด
ครับ
เก้า สอง สี่ เก้า หก หนึ่ง ค่ะ
แล้วเดี๋ยวเรามาติดตามชมกันครับว่า Mazda สอง รุ่นนี้มีอะไรแนะนำและน่าติดตามกันครับ
ไปเลย
โอเคครับท่านผู้ชมตอนนี้เราอยู่กับรถ Mazda สอง รุ่น S Letter เนาะเป็นรุ่นสี่ประตูเนาะน้องพอมครับก็เดือนนี้เป็นเดือนพฤษภาคม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับก็อยากจะแนะนำโปรดีๆให้กับท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับเผื่อท่านไหนที่กำลังมองหารถที่เริ่มต้นเนาะในเจนของรถ Mazda สอง หรือว่ารถ
ค่ะ
Eco Car อะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ใช่
เราก็มีรถมาแนะนำให้กับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับก็คือรถ Mazda สอง ของเรานี่เองอ่ะแล้วรถคันนี้เป็นรถที่เรากำลังจะส่งมอบให้กับลูกค้า
ถูกต้องค่ะ
ซึ่งแต่งเต็มแล้วนะครับแล้วชุดแต่งเนี่ยเสียเงินไหมน้องพอม
ถูกต้องค่ะ ไม่ต้องเสียสักบาทเลยค่ะก็คือพร้อมจัดโปรโมชั่นจัดเต็มทั้งดอกเบี้ยพิเศษทั้งในตัวของชุดแต่งตัวนี้คือให้ฟรีไปเลยก็คือ
ใช่ครับ ครับผม ครับ
คุณลูกค้าออกไปเนี่ยไม่ต้องไปแต่งอะไรเพิ่มแล้ว
ใช่ลูกค้าลูกค้าคลิปที่จะดูคลิปนี้จะ
ดูสปอร์ตดูพรีเมียม
guideline ในเรื่องของลูกค้าในกลุ่มที่ชอบแต่งรถ
ถูกต้อง
เนาะแล้วก็ไม่ต้องเสียเงินนะครับออกรถกับเราขับออกไปพร้อมแต่งชุดแต่งเต็มเลยนะครับอ่ะมีอะไรบ้างน้องพอมเดี๋ยวให้กล้องตามมาดูเลยครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะก็อย่างแรกเลยนะคะที่เห็นได้ชัดเลยคือชุดแต่งรอบคันนะคะจะเป็นของตัวชุดแต่ง
ว้าว
Extreme นะคะจะดูดุดุนะคะก็คือตัวนี้ลูกค้า request เลยว่าจะไม่เอาเส้นสีแดงคาดนะคะเขาอยากได้เป็นแบบสปอร์ต
ใช่ ครับ
ดูแล้วแบบดุดันไปเลย
ขอเสริมนิดนึงในเรื่องของชุดแต่ง Extreme เนี่ยมันจะมีเป็นตัวขีบแดงเนาะตามรอบๆของของของชุดชุดแต่งเขา
อ่าถูกต้องถูกต้อง ค่ะ
ลูกค้าบางท่านเนี่ยชอบเป็นชุดแต่งที่มีขีบแดงเพื่อสลับกับตั่วถังรถทำให้ดูแบบว่าโดดเด่นนิดนึงแต่ว่าถ้าใครชอบแบบชุดแต่งที่เรียบง่ายนะครับสามารถเลือกได้บอกเราเราจะไม่เอาตัวขีบแดงให้กับลูกค้าก็ได้เนาะแล้วชุดแต่ง
ใช ค่ะ ต้อง ใช่ค่ะ ใช่
Extreme เป็นชุดแต่งที่ยอดฮิตด้วยนะครับ
ถูกต้องค่ะ
ลูกค้าที่ซื้อไปอาจจะต้องไปเสียเงินเพิ่มแต่มาซื้อ่กับในเพจของเรา
ใช
Mazda เกษตรนวมินทร์ไม่ต้องเสียตังค์เลยนะครับอ่ะจุดที่สองมีอะไรบ้างน้องพอม
ค่ะ ถูกต้องค่ะ แล้วก็จุดที่สองเลยในตัวของกระจังหน้านะคะก็คือตัวเนี้ยพอมเปลี่ยนเป็นให้แบบ
ครับ
อ่าเขาเรียกว่าที่ครอบค่ะที่ครอบเป็นแบบ
อ่าใช่เขาจะเป็นครอบ
ใช่ครอบรมดำเลย
ใช่ ครอบมาเลยไม่ใช่แรปด้วยเนาะ
ไม่แลบค่ะ
ใช่คือตัวครอบตัวนี้เขาจะเป็นชุดครอบของ Signature Wing ซึ่งเป็นจุดเด่นของกระจังหน้าของ
ชุดครอบเลย ถูกต้อง
Mazda อยู่แล้วนะครับ
ถูกต้องค่ะ
ลูกค้าที่ชอบแต่งดุๆเนาะเข้ากับชุดแต่ง Extreme ของเราครอบสีดำรมดำเข้าไป
ใช่ค่ะ
สวยเลยจบเลยทีเดียว
เพราะว่าในตัวตัวชุดครอบเนี่ยมันดียังไงก็คือว่าเวลาเรา อ่าใช้งานไปนานๆนะคะพี่แอฟก็คือว่าเขาจะไม่มีการลอกไม่มีการแบบตากแดดร้อนๆแล้วมันแตกอะไรเงี้ยคือไม่มีเลยก็คือทำให้อายุการใช้งานอ่ะดีขึ้น
ครับ ใช่ ใช่ครับใช่ ใช่ก็คือข้อดีของเขามันมีดีตรงนี้เลยใช่ไหมน้องพ่อมเพราะว่าเขาครอบไปตัวเดิมๆเนี่ยอาจจะไปขายมือสองต่อแล้วในอนาคต
ใช ค่ะ ถูกต้อง
ถอดตัวกรอบออกไปก็สามารถ
ใช่ค่ะ
ได้ Signature Wing ที่ใหม่เหมือนออกรถป้ายแดงเลยเนาะ
ใช่แล้วค่ะ
ครับผมจุดตรงไหนเอ่ยครับ
และอีกอย่างหนึ่งเลยก็คือตัวคิ้วตรงเนี้ยค่ะก็จะเป็นครอบรมดำให้เลยก็คือเซตเนี้ยให้ไปหมดเลย
ครับ ครับสวยงามและลงตัวซึ่งรุ่นนี้เป็นสีเทา Machine Grey นะครับท่านผู้ชมมันจะเข้ากับในอารมณ์ที่ดุๆนะครับ
ใช่ค่ะ
กลมกลืนกับในเรื่องของการตัดของสีดำในชุดแต่ง
ถูกต้อง
บอกเลยว่า ลงตัวเลยนะครับมีอีกหนึ่งอย่างที่จุดเด่นเลยคือ
ค่ะ อ่า
อันนี้ก็ขาดไม่ได้
ในเรื่องของ
มีกระจังหน้าแล้วก็ต้องมีชุดแต่งแล้วก็มีอะไรอีก
มี ตัว
กระจกข้างสีดำ
กระจกข้างค่ะตัวนี้ก็คือพอมเปลี่ยนเป็นที่ครอบกระจกข้างสีดำให้เลยนะคะ
นั่นแหละมันต้องลงตัวตรงนี้
ยิ่งดูสปอร์ตมากขึ้นเพราะว่ามันก็จะมองมาเนี่ยมันจะเห็นจุดเด่นเลยคือตัว
ใช่ ครับ
หูกระจกนะคะก็คือเปลี่ยนให้ค่ะเป็นที่ครอบไปเลยสีดำแบบนี้
ครับผมแล้วมาพร้อมกับกาบข้างของชุดแต่งเขาเท่ากับลูกค้าออกรถกับเราอะนะครับจะได้ชุดแต่งทั้งกระจังหน้านะครับด้านข้างด้านหน้าและด้านหลังมาแบบเต็มเลยนะครับซึ่งบอกเลยว่า
ถูกต้อง ใช่ค่ะ
Extreme เนี่ยแต่งมาแล้วเนาะเท่เลยนะครับซิ่งเลยนะครับผมอ่าแล้วก็ที่เสริมอีกนิดนึงนะครับลูกค้าอันนี้จะได้ในเรื่องของชุดคิ้วกันศาสตร์นะครับ
เท่เลยสุดๆเลย ใช่แล้วค่ะ
จะเพิ่มความลงตัวให้กับรถนะครับให้ดูมีมิติมากขึ้นนะครับแล้วก็ข้อดีก็คือกันน้ำหยดลงมาที่ในตัวของกระจกนะครับข้อดีของเขานะครับลูกค้าที่ชอบก็ติดได้ไม่ชอบก็บอกเราได้นะครับแต่ว่าอันนี้มันเพื่อให้ความลงตัวกับตัวรถของเรานะครับนะเดี๋ยว
ใช่ ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะแล้วก็
อ่าน้องความเสริม
แถมได้ประโยชน์ด้วยนะคะ
ครับผม
แล้วก็เอ่อในกรณีที่เราแบบว่าจอดรถตากแดดค่ะเวลาเราแบบรถกระจกลงอะค่ะเพื่อระบายความร้อนในตัวรถอะค่ะ เวลาฝนตกอะค่ะตัวกันสาดเนี่ยก็จะ กันไม่ให้ฝนนะคะเข้าไปในตัวรถเราได้และอีกอย่างหนึ่งที่พร้อมแถมให้ลูกค้าเลยก็คือตัว
ใช่ครับผม
wrap ตรงนี้
อ่านี่เหรอ
ติดสติกเกอร์
เพราะว่าเอ่อถ้าเป็นตัวรุ่นที่อ่าออกมาจากโชว์รูมออกมาจากศูนย์เนี่ยรุ่นนี้มันอ่าเขาจะเป็นดำด้านนะครับแต่ว่าอันนี้เขาจะติดในเรื่องของคล้ายๆเป็นฟิล์มนะครับ
ใช่ค่ะ จะเป็นด้านๆใช่ค่ะฟิล์ม
ทำให้ตัวตัวเสาเขาเงาขึ้นนะครับซึ่งกลมกลืนเวลาติดฟิล์มสีดำเห็นไหมครับฟิล์มของเราเป็นเซรามิกรับประกันสิบปีให้นะครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อันนี้เป็นฟิล์มประมาณกี่เปอร์เซ็นต์นะน้องพอม
ก็บานหน้านะคะหกสิบค่ะ รอบคันแปดสิบค่ะ
ใช่ครับถ้าลูกค้าดูนะครับมันจะลงตัวมากกับตัวสีรถนะครับแล้วก็ในตัวของกระจกแล้วก็เข้ากับในเรื่องของชุดคิ้วกันศาสตร์นะครับแล้วก็โดยภาพรวมเนี่ยเข้ากับชุดแต่งด้วยนะครับ
ถูกต้อง
โอเคเดี๋ยวเราพาลูกค้าไปดูในเรื่องของชุดแต่งด้านหลังนะครับว่ามีอะไรสเกิร์ตด้านหลังจะได้ดูกันเต็มๆไปเลยนะครับอ่าน้องพอมดูสเกิร์ตด้านหลังของชุดแต่ง
ได้เลยค่ะ
Extreme ของ Mazda สอง ตัวนี้เป็นยังไงบ้างเอ่ย
ค่ะ ก็ด้วยความที่เราเป็นด้านด้านล่างนะคะ ก็จะเป็นท่อนะคะ
ครับ
จะเป็นตัว
เป็นท่อหลอกท่อหลอกนะครับท่อจำลองนะครับออกเป็นแบบท่อคู่นะครับเพื่อมั่นให้กลมกลืนกับชุดแต่งของเขา
ใช่ใช่ท่อหลอก ค่ะ ใช ค่ะ แล้วก็ดูสปอร์ตดูแบบเท่มากขึ้น
นะครับ
แล้วก็ด้วยของตัวสปอยเลอร์หลังนะคะก็จะ
เขามีให้อยู่แล้วจากโรงงานจะมีชุดคิ้วด้านหลังให้นี่อยู่แล้วนะครับซึ่งเขาจะรับกับในเรื่องของชุดแต่ง
มีให้อยู่แล้ว ใช่ค่ะ
Extreme ด้านหลังเลย
ถูกต้อง
ดูด้านหลังนี่ถ้าห่างๆมานี่ก็เท่เลยนะ
เท่เลยค่ะ
ลงตัวนะครับ โอเค
ค่ะ
ก็อันนี้คือโดยรวมๆนะครับของโปรโมชั่นของเราที่อยากจะแจ้งให้กับลูกค้านะครับซึ่งวิธีการใช้งานหรือรีวิวของ
ถูกต้องค่ะ
Mazda สอง เรามีให้อยู่แล้วนะครับแต่วันนี้เราอยากจะมา present นะครับว่าลูกค้าจะออกรถกับเรานะครับใน Mazda เกษตรนวมินทร์ขายรถยนต์ออนไลน์เนี่ยจะได้อะไรไปบ้างก็มีอะไรบ้างนะต้องพอม
ค่ะ ก็มีทั้งตัว
ทวนหน่อย
อ่าอย่างแรกคือโปรโมชั่นพิเศษดอกเบี้ยพิเศษให้ไปเลย
ใช่ครับ
แล้วก็
รถราคาเท่าไหร่รถคันนี้
ลดราคา หกแสนห้าหมื่นเก้าพันบาทค่ะ
ห้าหมื่นเก้าพันบาทนะครับอ่าแล้วก็สีสีเพิ่มสีขาวเพิ่ม
แล้วก็ สีขาวเพิ่ม เจ็ดพันค่ะ
ครับสีแพท Machine Grey อย่างนี้เพิ่ม
หนึ่งหมื่นค่ะ
ครับสีแดง
เพิ่ม หนึ่งหมื่นสองพัน บาทค่ะ
ใช่ครับห้าประตูและสี่ประตูราคาเท่ากันแล้วแต่ลูกค้าชอบนะครับ
ถูกต้อง
ครับผมอ่าแล้วก็ของแถมลูกค้าได้อะไรบ้างถ้าจองกับเราทัก
ค่ะ
inbox มาเลย
ถ้าจองกับเราแต่งแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวพร้อมให้เป็นตัวชุดแต่งรอบคันค่ะเป็นของ
ครับ
Extreme เลย แล้วก็ข้อที่สองก็คือในเรื่องของตัวกระจังหน้านะคะเปลี่ยนให้แบบ
ใช่ครับ ใช่ signature
อ่า Signature Wing เปลี่ยนให้ไปเลยรมดำค่ะทั้งคิ้วกันศาสตร์ด้วย
รมดำ ครับแล้วก็ ครับชุดกระจกสีดำหูกระจกสีดำ
ค่ะ ถูกต้องที่ครอบกระจกเปลี่ยนให้เลยค่ะ เป็นที่ครอบกระจกสีดำ
ใช่ครับชุดคิ้วกันศาสตร์
คิ้วกันศาสตร์ค่ะ
ใช่แล้วก็ของแถมพื้นฐานอีกมากมายไม่ว่าจะเป็นเอ่อประกันภัย
ถูกต้อง ประกันภัยชั้นหนึ่งแบบพรีเมียมค่ะ
ฟรีพรบนะครับพยางนะครับมาด้านะครับผมแล้วก็อื่นๆอีกมากมายนะครับยังไงลูกค้าติดต่อและทักเข้ามาหาเรานะครับยินดีให้บริการตลอด
ใช่ค่ะ
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับวันนี้เราขอลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้าว่าจะมีโปรอะไรดีๆนะครับกับช่อง
ค่ะ
APP SKYACTIV และ Mazda เกษตรนวมินทร์
นวินขายรถยนต์ออนไลน์ค่ะทักเข้ามาที่เพจได้เลย
ครับสำหรับวันนี้ ครับผมลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ